ถ้ายอดวิวคุณน้อยคุณจะไม่รุ่งในธุรกิจออนไลน์ เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ เพราะว่าตัวยอดวิวจะเป็นตัวที่บอกว่าคุณจะทำให้คนรู้จักได้มากเท่าไหร่ คือจะทำให้คุณได้สายตาจากผู้คน และมีชื่อเสียงโด่งดัง ซึ่งสิ่งนี้ส่งผลกับธุรกิจของคุณโดยตรง ยิ่งคุณเป็นที่รู้จักเยอะเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าโอกาสในการที่คุณจะขายก็มากขึ้นเท่านั้น แน่นอนสิ่งที่ได้มานั่นก็คือกำไร คนที่ทำธุรกิจหลายคนไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ หรือว่าเช่นเดียวกันกับธุรกิจความรู้นะคะ สิ่งที่คุณอยากจะได้มากที่สุดก็คือกำไร เพราะว่าเราลงทุนไปแล้วคงไม่มีใครอยากจะขาดทุนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้เราได้กำไร ซึ่งเวลาที่คุณมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก จะเกิดการได้เปรียบทางธุรกิจไม่ว่าคุณจะอยู่น่านน้ำไหนก็ตาม คุณจำเป็นเลยนะคะ ที่จะต้องทำการตลาดผ่านคอนเทนต์และคอนเทนต์ที่จะทำให้คนรู้จักคุณได้มากที่สุดก็คือการทำคลิปวิดีโอ ซึ่งคลิปวิดีโอในที่นี้คือมันมีปัจจัยหลากหลายอย่าง ก็คือว่าคุณจะต้องทำคลิปวิดีโอที่ดูพรีเมียม สิ่งเหล่านี้มันรวมกันทั้งหมดเป็นความน่าเชื่อถือในตัวคุณ แน่นอนว่าเวลาที่เราจะจ่ายเวลาให้กับสิ่งไหนก็ตาม สิ่งนั้นมันจะต้องมีคุณค่า หรือว่าสิ่งนั้นจะต้องแก้ปัญหาให้กับคนที่มาฟังคลิปนี้ของคุณได้ หลายคนมัวแต่ไปวุ่นเกี่ยวกับการตกแต่งภาพตัดต่อภาพ การทำ cover page การถ่ายรูป การทำ production ต่างๆ มากมาย จนทำให้เราไม่มีเวลาที่จะไปคิดไป create ไปสร้างสรรค์ ไปพัฒนาเรื่องของการออกหน้ากล้อง คนที่เป็นเศรษฐีบนโลกออนไลน์หลายคนนะคะ เขาไม่มามัวเสียเวลากับการตัดต่อคลิปเอง การทำคลิปเอง การทำ production เอง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก แต่ตอนนี้คุณโชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าครูคีโอมีหนึ่งธุรกิจก็คือ KeeOh Production ซึ่งเป็นธุรกิจที่รับถ่ายและตัดต่อคลิปความรู้ให้ดูพรีเมียม คุณจะหมดปัญหาเรื่องนี้ไปเลยทันที เพราะว่าคุณมีตัวช่วยที่สามารถทำให้คุณมีคลิปความรู้ที่ดูพรีเมียมได้ อย่างตัวอย่างลูกค้าของครูคีโอหลายคนที่เข้ามารับบริการ คุณจะเห็นว่าเขามียอดวิวที่สูงขึ้น และคลิปเขาจากแต่ก่อนที่ไม่พรีเมียมเลย ตอนนี้พรีเมียมจนเป็นที่รู้จัก และในหลาย ๆ คนก็มีคลิปไวรัล ซึ่งตรงนี้เนี่ยส่งผลก็คือว่าหลังจากที่คลิปไวรัลแล้ว ยอดวิวก็เพิ่มสูงขึ้น ยอดคนติดตามก็เพิ่มสูงขึ้น โดยที่ไม่ต้องมีการโปรโมทหรือว่ายิง ad ซื้อโฆษณาเลย เพียงแค่คุณลงทุนการทำคลิปหลักร้อย คุณสามารถที่จะได้ยอดวิวที่สูงขึ้น คลิปกลายเป็นไวรัล มีผู้ติดตามที่มากขึ้นจากหลักพันเป็นหลักหมื่น ถ้าคุณสนใจอยากจะมีคลิปความรู้ที่ดูพรีเมียม ติดต่อทักเข้ามาในทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่คุณกำลังฟังอยู่ หรือว่า add เข้ามาที่ Line OA @krukeoh แล้วเรื่องคลิปความรู้พรีเมียมก็จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย